พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 EP 3 เรื่องการเขียนจำนวนนับ 11-20 ในรูปกระจาย เด็กๆมาช่วยนับจำนวนภาพนะคะ จะได้เท่ากับ 12 คือ 1 10 กับ 2 หน่วย เมื่อเขียน 12 ในรูปกระจาย ก็จะได้เท่ากับ 10 บวก 2 ดังนั้น 12 เท่ากับ 10 บวก 2 เด็กๆมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เด็กๆสังเกตภาพ แล้วมาช่วยกันนับนะคะ เมื่อได้จำนวนแล้วเท่ากับ 13 คือ 1 10 กับ 3 หน่วย 13 เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ 10 บวก 3 ดังนั้น 13 เท่ากับ 10 บวก 3 เด็กๆมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เด็กๆสังเกตภาพแล้วช่วยกันนับนะคะ ว่าได้จำนวนเท่ากับเท่าใด ได้เท่ากับ 14 คือ 1 10 กับ 4 หน่วย 14 เขียนในรูปกระจายเป็น 10 บวก 4 ดังนั้น 14 เท่ากับ 10 บวก 4 เด็กๆมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เด็กๆมาช่วยนับจำนวนภาพนะคะ จะได้เท่ากับ 15 คือ 1 10 กับ 5 หน่วย ดังนั้น 15 เขียนในรูปกระจายเป็น 10 บวก 5 15 เท่ากับ 10 บวก 5 เด็กๆมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เด็กๆมาช่วยนับจำนวนภาพนะคะ ว่ามีจำนวนทั้งหมดเท่าใด 16 คือ 1 10 กับ 6 หน่วย จะเขียนในรูปกระจายเป็น 10 บวก 6 ดังนั้น 16 เท่ากับ 10 บวก 6 มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เด็กๆมาช่วยนับจำนวนภาพนะคะ ว่ามีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ ได้เท่ากับ 17 คือ 1 10 กับ 7 หน่วย 17 เขียนในรูปกระจายเป็น 10 บวก 7 ดังนั้น 17 เท่ากับ 10 บวก 7 เด็กๆมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เด็กๆมาช่วยนับจำนวนรูปภาพกันนะคะว่ามีจำนวนทั้งหมดเท่าใด ได้เท่ากับ 18 คือ 1 10 กับ 8 หน่วย 18 เขียนในรูปกระจายเป็น 10 บวก 8 ดังนั้น 18 เท่ากับ 10 บวก 8 เด็กๆมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เด็กๆมาช่วยนับจำนวนรูปภาพกันนะคะว่ามีจำนวนทั้งหมดเท่าใด ได้เท่ากับ 19 คือ 1 10 กับ 9 หน่วย 19 เขียนในรูปกระจายเป็น 10 บวก 9 ดังนั้น 19 เท่ากับ 10 บวก 9 เด็กๆมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เด็กๆมาช่วยนับจำนวนภาพกันนะคะว่ามีจำนวนเท่าใด ได้เท่ากับ 20 คือ 2 10 กับ 0 หน่วย 20 เขียนในรูปกระจายเป็น 20 บวก 0 ดังนั้น 20 เท่ากับ 20 บวก 0 ภาระงานวันที่ 6 ตุลาคมให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดลงในสมุดโดยเขียนชื่อชั้นเลขที่บรรทัดแรกเขียนคำชี้แจงการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายจำนวน 10 ข้อถ่ายภาระงานส่งให้ครูในห้องเรียนออนไลน์และพบกันใหม่ EP ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ